คณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวุฒิสภา เร่งปฏิรูปแบบบิ๊กล็อก เน้นเพิ่มพื้นที่ป่าและพื้นที่สีเขียว บริหารจัดการเขตทางทะเลและชายฝั่ง จัดสรรที่ดินทำกินให้ชุมชน มุ่งสู่การจัดการป่าไม้เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ ลดมลพิษจากแหล่งกำเนิด พร้อมวางมาตรการฟื้นฟูธรรมชาติหลังสถานการณ์โควิด -19 การพัฒนาการท่องเที่ยวจะเดินหน้าไปพร้อมกับการรักษาสมดุลของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างไร ติดตามพร้อมกันในรัฐสภาของประชาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับรายการรัฐสภาของประชาชนอีกครั้งครับในทุกวันศุกร์กับผมจักรินทร์ทองบพิตรครับเรื่องราวที่น่าสนใจยังคงติดตามการทำงานของทางวุฒิสภาโดยเฉพาะกรรมาธิการต่างๆครับในหลายสัปดาห์เรามีการเรียนเชิญกรรมาธิการในหลายๆชุดนะครับไม่ว่าจะเป็นกรรมาธิการสามัญหรือกรรมาธิการวิสามัญมาคุยในประเด็นในหน้าที่ความรับผิดชอบวันนี้นะครับเรื่องราวที่น่าสนใจจะคุยเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติครับต้องเรียนครับท่านผู้ชมนะครับเรื่องทรัพยากรธรรมชาติเป็นเรื่องใหญ่แต่วันนี้ที่เราโฟกัสมาเนื่องจากว่าทรัพยากรธรรมชาตินั้นเป็นประเด็นเรื่องของการปฏิรูปเป็นประเด็นเรื่องยุทธศาสตร์ชาติอันนี้อยู่ในกำหนดในรัฐธรรมนูญครับแต่มากกว่านั้นที่เรากำลังคุยไปนะครับเนื่องจากว่าครั้งที่แล้วเรามีการเรียนเชิญนะครับในส่วนของทางคณะกรรมาธิการทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาร่วมพูดคุยแล้วก็เห็นโครงสร้างการทำงานแต่วันนี้ครับจะมาคุยเรื่องความคืบหน้าแล้วก็ในเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ในด้านมุมหนึ่งครับก็มีการมองว่าในช่วงเวลานี้ทำให้ทรัพยากรได้พักผ่อนแล้วก็กลับมาฟื้นฟูนะครับแล้วก็ฟื้นตัวแต่อีกด้านหนึ่งก็มองนะครับว่าในอนาคตในเรื่องของการปฏิรูปกับแนวทางในเรื่องของการเข้าไปใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติหลังจากที่มีการฟื้นตัวแล้วจะนำมาใช้อย่างไรในวิถีชีวิต New Normal หรือว่าวิถีชีวิตใหม่ที่ทำให้ธรรมชาตินั้นใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนดังนั้นวันนี้ครับเดี๋ยวจะมาคุยกันแล้วก็ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับที่ติดตามรับชมทั้งทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทางโทรทัศน์รัฐสภาทางวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาทั้งคลื่น FM 87.5 MHz แล้วก็ทางด้าน AM 1071 kHz ถึง Facebook Live นะครับก็สามารถที่จะร่วมพูดคุยนะครับมีส่วนร่วมได้เช่นเคยนะฮะก็สามารถร่วมแสดงความเห็นนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 022985021 022985021 และ 85030 ถึง 1นะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันกับทางท่านประธานคณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวุฒิสภานะครับท่านพลเอกสุรศักดิ์ กาญจนรัตน์นะครับสวัสดีครับท่านสุรศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้กลับมาคุยอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ครั้งที่แล้วได้คุยในเรื่องของบทบาทหน้าที่นะครับก็อาจจะเรียกว่าได้มานำเสนอกับทางพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องการทำงานในภาพรวมแต่วันนี้คงพูดถึงเรื่องความคืบหน้าแล้วล่ะ
ครับ ความคืบหน้าครับ
นะครับ ในส่วนของทำความเข้าใจว่าวันนี้นะครับประเด็นหลักๆเนี่ยนะฮะที่ทางกรรมาธิการนะครับได้กำหนดรู้สึกว่าจะมีสัก6ประเด็น6เรื่อง
ครับ
มีประเด็นด้านอะไรบ้างแล้ววันนี้ความคืบหน้าในแต่ละด้านเอาสรุปคร่าวๆเบื้องต้นเป็นยังไงบ้างครับ
ผมเรียนอย่างนี้เรื่องการปฏิรูปเนี่ย
ครับ
หน้าที่หลักที่จะขับเคลื่อนการปฏิรูปเป็นเรื่องของฝ่ายข้าราชการของรัฐบาล
ครับ ครับ
เนี่ยต้องเข้าใจนะครับพอเรื่องปฏิรูปเนี่ย รัฐบาลเป็นคนขับเคลื่อนเพื่อให้บรรลุผลสำเร็จตรงนั้น สภาผู้แทนราษฎรเขาจะไปติดตามตรวจสอบถ่วงดุล
ครับ
ไม่เหมาะไม่สมเขาก็ท้วงติงอภิปรายไม่ไว้วางใจทีนี้วุฒิสภาเนี่ยวุฒิสมาชิกเนี่ย เราก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบ
ครับ
ติดตามเนี่ยไม่ตรวจสอบนะครับติดตามเสนอแนะแล้วก็เร่งรัด
ครับ
นี่จากการติดตามในช่วงที่ผ่านมามันเกิดผลอะไรบ้าง
ครับ
คือตามกฎหมายกำหนดไว้เนี่ยว่ารัฐบาลจะต้องมารายงานต่อรัฐสภาในทุก3เดือน และก็เป็นประจำปี
ครับ
นะครับก็รายงานต่อสภาผู้แทนราษฎร และก็มารายงานต่อวุฒิสภาทุกๆ3เดือน
ครับ
แล้วทางวุฒิสภาก็จะมีข้อเสนอแนะจากผลการตรวจสอบเสนอเร่งรัดไปซึ่งในวันที่29และ30มิถุนายนนะครับ
ครับ
วุฒิสภาก็จะมีการเปิดอภิปรายในเรื่องของการรายงาน
ครับ
ของรัฐบาลรัฐบาลรายงานเราก็สะท้อนปัญหากลับไปเสนอแนะกลับไปแล้วก็มีการชี้แจงจะผ่านรายการโทรทัศน์ด้วยนะครับ
อืม ครับ
นี่ในส่วนด้านทรัพยากรเนี่ยมันก็จะมี6ด้าน
ครับ
นะทรัพยากรทางบก นะทรัพยากรน้ำทรัพยากรทะเลและชายฝั่ง
ครับ
ความหลากหลายชีวภาพเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็การปฏิรูประบบบริหารจัดการทรัพยากร
อืมครับ
นะครับมี6ประเด็นหลักๆ
อันนี้เป็น6ประเด็นหลักที่ทางกรรมาธิการเนี่ยกำหนดไว้ในเรื่องของประเด็นที่จะมีการติดตาม
ครับก็คือรัฐบาลเนี่ยเขากำหนดเป้าหมายไว้
เรื่อง ครับ
เราก็ไปติดตามตามหัวข้อที่เขากำหนด
ทีนี้คงมาทีละเรื่องเลยแล้วกันฮะจะได้เห็นภาพชัดเจนว่าพอในเรื่องของแนวทางนะครับการติดตามแต่ละเรื่อง
ครับ
คงจะได้เห็นภาพชัดเจนว่าแต่ละอย่างแล้วกันนะท่านผู้ชมครับเรื่องของทางบกคงขออนุญาตแต่ละเรื่องกันเอาเรื่องทางบกเป็นยังไงบ้างครับ
ทางบกเนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่อง3เรื่องใหญ่
ครับ
เรื่องป่าไม้และสัตว์ป่าเรื่องของจัดการที่ดินและก็เรื่องของแร่
ครับ
นะครับก็เรียนว่าในแต่เดิมนะกฎหมายเดิมที่ผมเคยเรียนครั้งที่แล้วว่ากฎหมายในอดีตเนี่ยเรามุ่งปกป้องทรัพยากรเนี่ยมันก็จะมีแต่ข้อห้าม การกระทำของมนุษย์ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยคนก็จะผิดกฎหมายเรื่อยมา
ครับ
แต่ในกฎหมายปฏิรูปใหม่ซึ่งในช่วงรัฐบาลที่แล้วเราทำกฎหมายด้านนี้ทั้งทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยปฏิรูปไปแล้วนะระดับพระราชบัญญัติเนี่ย 13 ฉบับ
อืม ครับมีอะไรบ้างครับยกตัวอย่างไหมครับมีอะไรบ้าง
เนี่ยอุทยานแห่งชาติ 62 นะครับ
อันนี้เห็นชัดเจน
สงวนคุ้มครองสัตว์ป่า 62 คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ
62 อ๋อ62
62เนี่ยผลประโยชน์ทางทะเล
โอ้นี่โอ้
62 นะ ดังนั้นก็จะเป็นกฎหมายเดิมที่มีการปรับปรุงแก้ไขแล้วก็มีป่าชุมชน
ครับ อืม
62นะแล้วก็ ยกเลิก ไม้หวงห้ามเป็นพรบปี 2484ก็มาแก้ไขในปี
ครับ
62 เหมือนกันที่เรื่องยกเลิกไม้หวงห้ามให้เป็นไม้มีค่าเนี่ย
ครับถ้าพูดถึงเรื่องของกฎหมายที่ปรับปรุงถึง13ฉบับเนี่ย
ครับ
อาจจะเราคงไม่ลงรายละเอียดนะฮะถ้าลงรายละเอียดคงจะต้องมีรายการหนึ่งแล้ว <laughs> คุยเฉพาะพรบนั้นเอาเรื่องของหลักอุดมคติหรืออุดมการณ์ในทางกฎหมายวันนี้แนวทางของกฎหมายแนวทางการปฏิรูปอย่างทรัพยากรที่ท่านพูด13ฉบับเนี่ย อุดมการณ์หลักๆเนี่ยวัตถุประสงค์คืออะไรฮะ
อ้าว
ที่เปลี่ยนก็
<laughs> ที่เปลี่ยนเป็นการปฏิรูปเลยนะ
เปลี่ยนนอมใหม่เปลี่ยน
ของเดิมเนี่ยเรามักจะ รักษาทรัพยากรเราก็จะกำหนดข้อห้ามแต่อันใหม่เนี่ยเป็นลักษณะกฎหมายเชิงส่งเสริม
ครับ
ประชาชนต้องมีส่วนร่วม ในการเข้ามาดูแลรักษา
ครับ
อย่างเราออกกฎหมายป่าไม้เดิมเราห้ามคนอยู่ในป่าเราก็มีแผนในการอพยพคนออก
ครับ
ซึ่งทำกันมา50 ปี
เหมือนลักษณะกฎหมายปิดปาก <laughs> กฎหมายปิดปาก
ก็ ไม่สำเร็จฮะอย่างเงี้ยแต่วันนี้เรา
ครับ
ยอมรับการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลยั่งยืน
อืม
คือป่าไม้สัตว์ป่าคนที่อยู่ในป่าเนี่ย
ครับ
ต้องอยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุลเราก็เลยแก้พรบอุทยานแห่งชาติกับ
ครับ
สงวนคุ้มครองสัตว์ตราขึ้นมาใหม่เลยทั้งสองฉบับ
อืมครับ
แล้วสำรวจแล้ววันนี้ผมความก้าวหน้ารายงานตรงนี้เลยก็ได้นะครับพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 4.7 ล้านไร่
ครับ
3,973 ชุมชนเนี่ย ในวันที่ 23 กรกฎาคม 63 เนี่ยกฎหมายบังคับว่ากรมอุทยานต้องสำรวจรังวัดให้แล้วเสร็จซึ่งวันนี้ก้าวหน้าไปเกือบสำเร็จแล้ว
ครับ
แล้วปัญหาอุปสรรคที่ผมเจอคืออะไรแผนงานไปสำเร็จการสร้างความเข้าใจยังมีข้อด้อยอยู่
อืม
คือประชาชนยังหวาดระแวงว่าเอ๊ะมารังวัดเนี่ยจะยึดคืนหรือเปล่า อันนี้ผมก็จะเสนอแนะกลับไปรัฐบาลว่าต้องเร่งสร้างความเข้าใจในระหว่าง
อืม
การทำงานด้วยเฉพาะบางพื้นที่นะส่วนใหญ่ก็เข้าใจดีแล้ว
ครับ
บางพื้นที่ประชาชนก็ไม่ยอมเซ็นรับแนวที่คุยกันเพราะกลัวจะถูกยึดคืนยังไม่มั่นใจแต่จริงๆแล้วไม่มีการยึดคืนกฎหมายอนุญาตให้อยู่ได้
อ๋อ เขา เราต้องประชาสัมพันธ์
ครับ
แนวทางจะใช้ประชาสัมพันธ์เชิงไหนฮะรูปแบบไหนที่จะเสนอไปฮะ
ก็เชิง ต้องปากต่อปากในพื้นที่หัวหน้าชุดที่ทำงานต้องพูดคุยประชาชนให้เข้าใจ
เพราะจริงๆประชาชนจะเชื่อใจเจ้าหน้าที่นะ
นะ
ใช่ไหมในพื้นที่ว่า
คือแต่เดิมมันเคยเผชิญหน้าจับกุมดำเนินคดีมาอยู่แล้ววันนี้ก็มาบอกว่าอยู่ได้นะก็ยังระแวงแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ก้าวหน้าครับ
เชื่อไหม ครับ ครับ
ทีนี้หนังสืออนุญาตจะเป็นยังไงสำหรับในป่าอนุรักษ์นะครับ
อืมครับ
ป่าอนุรักษ์เนี่ยโดยกฎหมายเดิมไม่อนุญาตให้มีคนอยู่ได้เลยแต่กฎหมายใหม่เนี่ยอนุญาตให้ชุมชนที่อยู่มาก่อนเนี่ยอยู่ได้
ใช่ ครับ ลักษณะใบอนุญาตจะเรียกอะไรฮะ
ก็จะออกเป็นพระราชกฤษฎีกาอนุญาตให้คนอยู่ได้ นะครับคือคนในป่าเนี่ยมีอยู่3พื้นที่ป่าสงวน
ครับ
ป่าอนุรักษ์และป่าชายเลน
ครับ
ป่าสงวนเนี่ยเป็นอำนาจของอธิบดีอยู่แล้วทุกชั้นลุ่มน้ำแต่มีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่
ครับ
26 พฤศจิกายน 2561 เนี่ย ซึ่งเป็นแนวนโยบายว่าต้องแก้ปัญหาคนในป่าในป่าทุกประเภท
ครับ
ของเดิมไม่เคยมีอย่างอันนี้คือใหม่เลย
อืม
งั้นเมื่อเป็นแบบนี้อธิบดีก็ถือว่านี้เป็นแนวนโยบายแล้วก็มาใช้อำนาจของตัวเองมาตรา 16 มาตรา 10 อนุญาตให้คนอยู่กับป่าได้ในพื้นที่ป่าสงวนแต่เป็นป่าอนุรักษ์เนี่ยกฎหมายไม่เหมือนกัน
ครับ อืม
ก็ต้องใช้เป็นพระราชกฤษฎีกา
ครับ
ต้องผ่านคณะรัฐมนตรี
อืม
อนุญาตให้คนอยู่ได้เนี่ย 3,973 ชุมชน
ครับ
4.7 ล้านไร่อันนี้ก็ถือว่ากรอบเนี่ยเสร็จ เดือนกรกฎาคมเนี่ยชาวบ้านรู้แล้วแนวเขตตัวเองอยู่ตรงไหนทำกินได้ตรงนี้ต้องอนุรักษ์รู้หมด
คือป่าอนุรักษ์ก็คืออุทยาน
อุทยานแห่งชาติกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
ชาติ เขตรักษาสัตว์ป่า
สำหรับป่าชายเลนก็เป็นอำนาจอธิบดีแต่ก็มีข้อแม้ว่าต้องขออนุมัติคณะรัฐมนตรีเป็นรายๆไปเพราะป่าชายเลนเรามีน้อยต้องสงวน
ครับ
ก็ต้องมีครม.มาเห็นชอบ เป็น ที่ๆไป
สรุปแล้วคือในส่วนของวันนี้คือที่เห็นความคืบหน้าที่ท่านผู้ชมฟังเข้าใจครับคือในส่วนป่าอนุรักษ์วันนี้เนี่ยก็หมายถึงว่ามันคลายล็อกลงมาแล้ว
คลายล็อกหมดเลยครับ
แต่ต้องอยู่บนเงื่อนไขอะไรฮะเงื่อนไข
เงื่อนไขเนี่ยต้องมีการตกลงเป็นรายพื้นที่เพราะลักษณะภูมิประเทศไม่เหมือนกันคือพี่น้องประชาชนจะอยู่ในป่าได้ต้องยอมรับนะครับต้องยอมรับกติกาที่จะอยู่อย่างสมดุลยั่งยืน ถ้าวิถีชีวิตเดิมเนี่ยคือตัดป่าล่าสัตว์อันนี้ฮะผิดกฎหมาย แต่อันใหม่เนี่ยคือต้องหาของป่าเป็นรายได้เพิ่มได้แต่ต้องอยู่ในกติกาว่า สัตว์ห้ามล่า ไม้ป่าสงวนที่เราอนุรักษ์ไว้เนี่ยอันนี้ไปตัดไม่ได้แต่ถ้าพื้นที่ปลูกได้
เดี๋ยวผมว่า ตรงนี้เราต้องคุยให้ชัดเจนเดี๋ยวหลายคนจะเข้าใจผิด ไปบิดประเด็นไปเยอะว่าคือต้องหมายถึงคนที่เคยอยู่ในพื้นมีเกณฑ์เงื่อนไขว่าไม่ใช่คนกลุ่มใหม่เข้าไป
ใช่ครับใช่ครับ ไม่ได้ครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยหลังพฤษภา57เนี่ยไม่มีเลยไม่มีอนุญาตเลย
จำไว้นะอันนี้ท่านผู้ชมนะครับ
พฤษภา57เนี่ยจับหมดไม่ว่าคนยากคนจนนายทุนเนี่ยจับหมด
หมายถึงว่าใครที่เข้าไปหลังพฤษภา 57
ครับ แต่ถ้าก่อนหน้านั้นการทำผิดกฎหมายเป็นนายทุนบุกรุกที่อันนี้ก็ไม่มีการเว้นนะครับ
อ๋อโอเคครับ
เฉพาะพี่น้องที่มีความยากไร้ไม่มีที่ทำกินไม่มีคือเขามีคุณสมบัติอยู่แล้วต้องไม่มีที่ทำกินอะไรครับมี ต้องอาศัยอยู่ตรงนั้น เขาต้องดำรงชีวิตแบบนั้นเพราะวิถีชีวิตเขาเป็นอย่างนั้นเราจะไปเขาไปอยู่ที่อื่นเขาก็ลำบาก
อืม
อันนี้เป็นกติกาแต่ว่าเมื่อคุณอยู่เราก็จะมีที่ทำกินที่อยู่อาศัย พอเหมาะพอสมแล้วมีพื้นที่อนุรักษ์อันนี้เขาต้องช่วยอนุรักษ์ด้วย
ครับ
ซึ่งก็อันนี้ถือว่าตกลงกันได้ครับ
อ๋อนี่ตกลงกันได้นะครับ
เผอิญว่าของป่ามันมีราคาสูงในขณะนี้
อืม
งั้นคนที่อยู่ในป่าแล้วดูแลป่าให้สมบูรณ์เนี่ยเขามีโอกาสมีรายได้สูง
แสดงว่าการเข้าไปอยู่ตัวนี้ที่เรากำลังพูดถึงคือการเข้าไปอยู่ต้องไปอยู่ในวิถีชีวิตในเชิงลักษณะของการอยู่ร่วมกันกับระบบนิเวศโดยที่ไม่ทำลายระบบนิเวศ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับถ้าอยู่แบบทำลายก็จะผิดมีข้อกฎหมายซึ่ง
อันนี้
ต้องดำเนินคดี
สูงสุดถึงอะไรฮะสูงสุดถึงเขาออกแล้ว
ตามกฎหมาย อ๋อก็
ถ้าในทางปกครองก็ให้ออก
เราไม่อยากถึงนะถ้าเกิดเปลี่ยนมือเนี่ยเอาออกเลย
อ่า
แต่อันนี้คือซื้อขายจำหน่ายโอนเซ้งไม่ได้แต่ลูกหลานอยู่ทายาทอยู่ไปได้ตลอดที่จะทำมากินใน
ครับ ขยายพื้นที่ไม่ได้
ขยายพื้นที่ไม่ได้ครับ
ครับขยายพื้นที่ไม่ได้
ต้อง คือคนไทยต้องเรียนรู้ในการใช้พื้นที่เท่าเดิมแต่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่าใช้พื้นที่แบบฟุ่มเฟือยเรานี่ใช้พื้นที่เยอะนะครับ
แล้วใช้ไปนานเสื่อมโทรมแล้วถ้าคนเยอะขึ้น
อ๋อต้องไม่เสื่อมโทรมอันนี้เขาจะมีระบบนิเวศที่หมุนเวียนมีต้องมีวิชาการเข้าไปช่วยเหลือทางกระทรวงเกษตรก็คงเข้าไปให้คำแนะนำช่วยเหลือครับ
อืม อ๋อต้องมีวิชา อ๋อครับครับอันนี้คือทางบกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีหลายอันไปทางน้ำบ้างไงนะ
ครับ ทั้งน้ำเนี่ยเขาจะมีแผนบริการจัดการน้ำแห่งชาติซึ่งรัฐบาลทำอยู่มีสำนักงานน้ำแห่งชาติซึ่งตั้งขึ้นมาใหม่
ครับ ครับ
มีกฎหมายน้ำเมื่อปีน่าจะปี61อันนี้ก็ใหม่เหมือนกัน
อืม
นะครับบูรณาการทุกหน่วยงานเพราะว่า 20-30 หน่วยงาน
ที่ก่อให้เกิดสนทชเนี้ย
นะใช่ครับนี่ไอแผนใหญ่ผมคงไม่พูดแล้วก็จะมีเรื่องว่าฝนตกเท่าไหร่ลงทะเลเท่าไหร่ก็ต้องสร้างแหล่งน้ำอีกสัก
ครับ ครับ
30,000 ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นแผนระยะยาวต้องไปการสำรวจ
ครับ
แต่สิ่งที่เรา เราตามทุกเรื่องนะครับตามแผนปฏิรูปแต่ที่เราจะลงไปที่เป็นบิ๊กล็อกหรือว่าหัวข้อสำคัญเนี่ย ก็เช่นพื้นที่แล้งซ้ำซาก
ครับ
ประมาณปี63มีประมาณ
อืม
3,400 หมู่บ้านอันเนี้ย
ครับ
ก็จะต้องไปดูรายละเอียดว่าแล้วปีหน้าแหละ มันจะ 3,400 หรือมากกว่านี้มันควรจะต้องลดลงไปเรื่อยๆอันนี้เราก็เป็นการติดตามระยะปี
ครับ
63 64 หรือน้ำอุปโภคบริโภคเนี่ยเมื่อปี 57 มีประชาชนที่ขาดแคลนเนี่ย 7,400 หมู่บ้าน รัฐบาลก็ทำไปทำไปเหลือประมาณสัก150งั้นวันนี้ไม่ถึง150แล้วเราก็จะตามว่าไอ้150เนี่ย
อืม
มันจะเสร็จเมื่อไหร่คือคนไทยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้น้ำสะอาดอย่างเงี้ยเป้าหมายเป็นแบบนั้นทีนี้เท่าที่ทราบเนี่ยขณะนี้พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่ไม่มีศักยภาพเรื่องน้ำเช่น
ครับ อืม
น้ำกร่อยน้ำเค็ม
ครับครับ
จำเป็นต้องต่อท่อจากที่อื่นมาให้เนี่ยก็ต้องไปดูว่าหน่วยงานที่ทำเขาจะแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงได้ยังไงก็จะไปติดตามตรงนี้
อืม อืมอันนี้ไปติดตามเรื่องน้ำนะครับเรื่องของต่อมาก็เรื่องของทะเลและชายฝั่งทะเลและชายฝั่งนี่มีประเด็นเยอะเหมือนกัน
ทะเลจะ คือแต่ละเรื่องเนี่ยเขาเยอะมากเลยอย่าง
<laughs>
ป่าไม้สัตว์ป่ามี9ประเด็นย่อยนะครับแต่นี่เรื่องทะเลชายฝั่งก็มี 13ประเด็นย่อยผมเอาเฉพาะที่มองเห็นก็คือเรื่องของการบริหารจัดการเขตทะเลชายฝั่งรายจังหวัด
ใช่ใช่ใช่ ครับ เออ อืมอืม
อันนี้ คือทำไมถึงพูดว่ารายจังหวัดเพราะทะเลนี่เมื่อก่อนไม่รู้เขตจังหวัดใครอยู่ตรงไหน
ใช่ใช่ครับ
อย่างเกาะตะปูเนี่ย
อืม
ไม่รู้ว่าพังงาหรือภูเก็ต
ครับ
แต่สัญลักษณ์ขายบนเกาะตะปูเนี่ยเกาะเจมบอลเนี่ยนะครับ
ครับครับ
ก็เป็นรูปเกาะแล้วก็เขียนว่าภูเก็ต
เออ <laughs> ใช่ใช่
ทางผู้ว่าพังงาบอกนี่ไม่ใช่ มันอยู่เขตพังงา <laughs> อย่างเงี้ยครับต้องไปจัดการเพื่อให้มีความรับผิดชอบในพื้นที่ทางทะเลด้วย
<laughs> แล้วเราใช้แนวทางอะไรฮะออกเป็นแก้กฎหมายหรือออกกฎหมายเพิ่มเติมขึ้นมาเกี่ยวกับการบริหาร
เพราะในกฎหมายภาพใหญ่เนี่ยมีอยู่แล้วเพียงแต่เราต้องมากำหนดแนวทางพวกนี้ออกมาว่า แบ่งเขตกันให้ชัดเจนว่าจังหวัดไหนตรงไหนอันนี้ก็จะมีทำคู่กัน ภูเก็ตพังงาอะไรนะครับเป็นจังหวัดซึ่ง
ครับ
เรามี23จังหวัดนี้คงไม่ยุ่งยากแต่ขอให้มีการกำหนดแนวชัดเจน ท้องถิ่นชุมชนชายทะเลเขาจะได้มีความรับผิดชอบ
หน่วยงานไหนเป็นเจ้าภาพเรื่องนี้ฮะ
พื้นที่ทางทะเล
ที่เท่าที่ผ่านมาติดตาม
ก็กรมทรัพยากรทะเลชายฝั่ง
อ๋อกรมทรัพยากรทะเลและชายฝั่ง
โดยมีคณะกรรมการนโยบายระดับชาติเนี่ยเป็นคนดูแล
ก็จะมีกฎหมายที่เรื่องของส่งเสริมทรัพยากรใช่ไหมฮะทางทะเลชายฝั่งเป็นกฎหมายเป็นเครื่องมือ
ครับใช่ครับมีปี 58เนี่ยครับแล้วก็มีกฎหมายผลประโยชน์ทางทะเลแห่งชาติปี62เนี่ยซึ่งศรชลเข้ามาดูแลเนี่ย
อ่าฮะ
ก็จะควบคู่กันไป อีกประเด็นที่สำคัญนะครับที่จะติดตามก็เรื่องของการกัดเซาะชายฝั่ง
ครับ อืม
ประเทศเรามีอ่าวไทยแล้วก็อันดามัน
ครับ
3,000 ถึง 5,000 กิโลเมตรเนี่ย
อืม
มันมีพื้นที่กัดเซาะประมาณสัก800กิโล
ที่เคยเป็นดินเป็นพื้นดินแต่เดิมถูกดิน
นะเป็นพื้นดินแล้วก็กัดเซาะเข้ามาคราวนี้800กิโล ก็แก้ไปจนสัก600กว่าแล้วตอนนี้เหลือประมาณสัก150กิโลเมตรที่กำลังทำอยู่
ครับ รูปแบบการแก้ไขทำยังไงฮะ
มันก็มี3แบบทางวิชาการเนี่ย
<laughs> ครับ
นะขาวเทาเขียวถ้าขาวเนี่ยคือต้องปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติ
เป็นนี่ครับ อืม
ขาวเนี่ยต้องให้ปล่อยเป็นธรรมชาติคือตรงนี้ถึงกั้นยังไงก็ไม่ไหวไปกระทบอย่างอื่นหมดอาจจะต้องให้เขามาแล้วเขาคืนตัวเอง
ครับ อืมให้คืนสภาพเอง
อย่างเช่นทรายขึ้นมาถึงบางฤดูเขาก็กลับคืนตัวเอง
ครับ
คือเป็นการย้ายทรายของธรรมชาติเราไปฝืนก็คงฝืนธรรมชาติไม่ได้ อันที่สองก็เป็นเขียวเนี่ยก็คือใช้ธรรมชาติ นะใช้ปลูกป่าใช้เลนกั้นอย่างนี้นะครับ
อืมเป็นแนวครับ
แต่ถ้าเทานี่ก็เป็นพวกโครงสร้างแข็ง <laughs> เป็นก่อปูนก่ออิฐซึ่งอันนี้ใน150เนี่ยเราต้องดูตอนนี้เราปฏิรูปจากเดิมยังไงอย่างเดิมทำเป็นพื้นที่
อืม หมายถึง150อะไรฮะ 150
50 กิโลเมตรที่ยังเหลืออยู่เนี่ย
อ๋อที่ยังเหลืออยู่ใช่ไหม
ในอดีตเราทำเป็นพื้นที่ตรงไหนกัดเซาะก็ไปแก้กันตรงนั้นเลยแต่วันนี้ต้องมองเป็นระบบหาดทั้งหาดเนี่ยต้องแก้โดยใช้3ตัวที่ผมว่าเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ อ๋อวันนี้คือระยะทางกิโลเท่าไหร่ฮะประมาณสักพันใช่ไหมกี่พันฮะ
ทั้งหมดเลยอ่ะ
ทั้งหมดฮะแนว
3,000 กว่าถึง 5,000 น่ะอย่างนั้นนะ
3,000 กว่ากิโลอันนี้คือต้องมองเป็นภาพรวม
ต้องภาพรวมแต่ละหาดแต่ละหาดเพราะว่าบางทีมันก็ มีชายหาดตรงเนี้ย
ครับ
กัดเซาะยังไงเราต้องมองทั้งระบบถ้าเรามากั้นตรงที่กัดเซาะมันก็จะสะท้อนไป
ครับ ครับ
อีกแห่งหนึ่งปรากฏตรงนี้กันได้แต่อีกอันสุดมาก
อืม อ๋อกันนี่ ทางน้ำเปลี่ยนไปกัดเซาะทางนั้น
เปลี่ยนเลยครับ ทีนี้ทางวิชาการวันนี้มีความเข้มแข็งแล้วทางภาค
ครับ
NGO ภาควิชาการเข้ามาช่วยกันเสนอแนะเรื่องพวกนี้งั้นใน 6364 เนี่ย150 กิโลอาจจะเสร็จนะครับแต่ติดโควิดก็อาจจะยืดไปนิดหน่อย
อืม
แต่ใน800ก็คงต้องมีการซ่อมแซมนี่ปรับปรุงอะไรที่อาจจะผิดพลาดไปจากเดิมในอดีตก็ต้องปรับแก้ไขครับ
ครับ
อันนี้ก็ติดตามความก้าวหน้า
ติดตามความก้าวหน้านะครับก็เห็นภาพนะมาอีกประเด็นนะครับท่านผู้ชมต้องขยับเพราะว่าจริงๆแล้วมีหลายเรื่องมากนะแต่ก็เอาประเด็นต่อมาความหลากหลายทางชีวภาพ
อันนี้คนฟังแล้วงงๆนะมันก็คือสิ่งมีชีวิต นานาพันธุ์ไม่ว่าพืชหรือสัตว์ที่มันอยู่ตามธรรมชาติแล้วก็มันจะก่อเกิดให้ประโยชน์ต่อประชาชน
มันเป็นระบบนิเวศอะใช่ไหมฮะ
ใน ระบบนิเวศแล้วก็จะมาเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ
ครับ ใช่ครับฮะ
เราต้องสนใจเรื่องนี้ที่จะให้ ไม่หมดไป
อืม
หลักการก็คือต้องให้ดำรงอยู่แล้วเอามาใช้ประโยชน์แล้วมีการแบ่งปัน
ครับ
แล้วก็คืนกลับไปสู่พื้นที่ตรงนั้นด้วย งั้นจะทำอย่างนี้ได้เนี่ยตามเป้าหมายปฏิรูปหนึ่งต้องมีพระราชบัญญัติ
อืม ครับ
ต้องมีกฎหมายวันนี้ยังไม่มีกฎหมาย
ความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยเรากำหนดพื้นที่ไหมครับว่าพื้นที่ตรงไหนที่จะมีการเขาเรียกว่าสร้างความหลากหลายให้เกิดคือประเด็นเนี่ยคือเราต้องการความยั่งยืน
ใช่ครับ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 
อันนี้คือหัวใจมัน นะครับแต่เรากำหนดพื้นที่ไหมครับว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ต้องการความหลากหลายสูง
มันจะมีทุกพื้นที่ที่มีเว้นในเมืองอย่างนี้นะครับคงไม่แต่ว่าในธรรมชาติเนี่ยเขาจะมีเขาอยู่ไม่ว่าเป็นพืชหรือสัตว์
ครับครับ ครับ
งานที่ทำเนี่ยมันจะต้องในการอนุรักษ์แล้วก็ไปใช้ประโยชน์อย่างสมดุลยั่งยืนขณะเดียวกันต้องป้องกันการลุกลานด้วย พืชต่างถิ่นลุกลาน ยกตัวอย่างเช่นผักตบชวาเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่พืชของไทยเข้ามาแล้วตอนนี้เป็นต่างถิ่นลุกลานก็สร้างปัญหา
ครับ
แต่บางอย่างเนี่ยเป็นสัตว์ เป็นปลาบางชนิดเนี่ยเอามาจากต่างประเทศแต่มาปลูกมาใช้ในเมืองไทยเนี่ย ก็เป็นปลาหลักของเมืองไทย อย่างปลานิลปลาอะไรพวกนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นต่างถิ่นแต่สร้างประโยชน์
ดังนั้นนะฮะเรื่องของความหลากหลายเนี่ยเราเน้นคือแนวทางใหม่ของกฎหมายใหม่กับเรื่องของการปฏิรูปเนี่ยเราจะไปพูดถึงเรื่องของเน้นการอนุรักษ์หรือส่งเสริมทางภาคเศรษฐกิจ
ใช่ครับเอามาใช้ประโยชน์คือให้มีการอนุรักษ์แล้วมาใช้ประโยชน์จากฐานชีวภาพเนี่ย งั้นเราจำเป็นต้องมีกฎหมายเป็นตัวยึดเป็นหลักเกณฑ์ก่อนนะครับงั้นตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการร่างของส่วนราชการว่าร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยความหลากหลายชีวภาพ
ครับ อ๋อนี่กฎหมายใหม่แล้วฮะ
ยังไม่เข้าสภาเลยครับก็เป็นสิ่งที่อยู่ในแผนปฏิรูปว่าต้องมีกฎหมายนี้ในอนาคต
ครับ
อีกสองส่วนที่สำคัญก็คือเรื่องของคลังข้อมูล
ครับ อ๋อครับ
การที่เราจะเก็บข้อมูลว่าอันไหนเป็นของไทยอันไหนเป็นของก็จะต้องมีสองระดับคือเป็นคลังข้อมูลกลางคือเป็นระดับชาติเป็น
ครับ
National Biobank เนี่ย
อ๋อครับ
นะครับคลังข้อมูลด้านความหลากหลายชีวภาพในระดับชาติหรือเป็นส่วนกลางของทั้งประเทศไทยเนี่ย
ครับ
พืชเรามีกี่ชนิดสัตว์กี่ชนิดที่จะมาใช้ประโยชน์อะไรเงี้ยต้องมี อันที่สองก็เป็น คลังข้อมูลระดับท้องถิ่น
อืม
ชุมชนบางที่เนี่ยเขามีพืชพันธุ์นี้ทุเรียนอันนี้
เขารู้ด้วยเขารู้มากกว่าเขารู้ดีที่สุด
หรือปูอันเนี้ย รู้ดีแต่ว่าการเก็บอย่างเป็นระบบไม่มีอันนี้ทางราชการต้องเข้าไปส่งเสริม
อ่าฮะ ครับ
งั้นในเป้าหมายปฏิรูปเนี่ยต้องมีร่างพระราชบัญญัติ ต้องมีพระราชบัญญัตินี้ออกมาต้องมีคลังระดับชาติต้องมีคลังระดับ
อืม
ชุมชนอันนี้ที่เราจะไปติดตาม
ครับ
แล้วก็เมื่อไหร่จะมีเมื่อไหร่จะมีเมื่อไหร่จะเสร็จเสนอแนะเร่งรัดเขา
ครับต่อมาครับมาดูเรื่องอีกหนึ่งประเด็นที่5ครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมประเด็น
อันนี้เรื่องใหญ่มากเลยนะ <laughs> หัวข้อเป็นข้อเดียวแต่เรื่องใหญ่ก็คือเรื่องของมลพิษ
ครับ
เรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องขยะเรื่องน้ำเสีย
ครับ
อันนี้ประเทศไทยอยู่ในภาวะที่เราต้อง แสวงหาหนทางออกให้ได้
ครับ
งั้นจุดที่เราสนใจก็คือเรามุ่งไปสู่การลด มลพิษจากแหล่งกำเนิด
อืมครับ
จากแหล่งกำเนิดเช่นขยะต้องไปที่แหล่งกำเนิดเลยก่อนจะเกิดขยะก็ต้องทำ 3R
ครับ
นะครับใช้ซ้ำใช้ ใหม่อะไรพวกนี้นะครับ
reuse recycle นะฮะ
ก็ต้องทำอย่างนั้นอันนี้
ครับ
แล้วก็การกำจัดขยะอย่างถูกวิธี
ครับ
มีการเผาอย่างถูกวิธีไม่เกิดมลพิษฝังกลบต้องถูกวิธีไม่ใช่ฝังแล้วเกิดมลพิษในดินอย่างเงี้ย
คำว่าไปที่แหล่งกำเนิดเนี่ยหมายถึงไปแหล่งกำเนิดกลุ่มไหนบ้างฮะที่โฟกัสลงไป
คือแหล่งมลพิษสมมติอย่างเรื่องขยะเนี่ยก็ต้องก่อนจะเป็นขยะเนี่ยต้องไปจัดการอย่าให้ขยะมันมากแยกขยะให้ดีขยะเปียกคือลดจากแหล่งกำเนิดเลย คือถ้าไม่ใช่ขยะเยอะแล้วมาหาว่าจะเผาหมดยังไงอันนี้มันปลายทาง
เราจะไปพูดถึงตัวนั้นไหมฮะเรื่องของการส่งเสริมการผลิตโดยใช้พื้นฐานวัสดุที่
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
วัสดุที่ย่อยสลายหรือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อันนี้ด้วยครับคือก่อนจะขยะเนี่ยมันกลับมาใช้ใหม่ได้หมดเนี่ยมันก็เหลือขยะน้อยมากซึ่งวันนี้ทั้งโลกกำลังทำเรื่องนี้อยู่
คือย้อน อ๋อไปต้นทาง ครับ อืม
นะเรื่องรีไซเคิลเนี่ยนะครับ วัสดุต่างๆที่ก่อสร้างเนี่ยพอจะทิ้งเนี่ยมันจะกลับไปรีไซเคิลได้หมดอันนี้ทางโลกกำลังทำเรากำลังไปสู่จุดนั้นเหมือนกัน
อืม ครับ ครับแล้วอย่างนั้นอย่างเช่นเรื่องอะไรฮะเรื่อง
เรื่องของอากาศ
อากาศ
PM 2.5 PM 10 PM 10เนี่ยแหล่งกำเนิดคืออะไร ไม่เหมือนกันในกรุงเทพมหานครก็จะเป็นรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลแล้วเผาไหม้ไม่สมบูรณ์
ครับ
อันนี้พอแผนปฏิรูปก็ต้องลดจากตัวรถยนต์กับน้ำมันเนี่ย
ครับ
ก็ต้องเพิ่มเกรดน้ำมันให้สูงขึ้น นะครับอันนี้ก็อาจจะกระทบและแพงขึ้นไหมอะไรก็ต้องเป็นภาครัฐต้องค่อยๆทำไปเผา ปริมณฑลส่งผลมา
อืม
PM 2.5 มากรุงเทพก็ต้องไปลดการเผาตรงนี้ให้ได้
ครับ
แต่ไฟป่าหมอกควันภาคเหนือซึ่งทำให้เกิด PM 10 แล้วก็ PM 2.5 เนี่ย
อืม ครับ
ก็เกิดจากการเผาเป็นหลัก ก็ต้องไปหยุดตรงนั้นให้ได้
อืม
ให้ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญวันนี้ที่กำลังเป็นกระแสเลยนะครับ
ครับครับ
เรื่องของกฎหมาย
เห็น
ใหม่เหมือนกัน
เห็นมีเรื่องกฎหมาย
กฎหมายอากาศสะอาด
ที่อะไร Clean Air Act นะฮะ
Clean Air Act
<laughs> ครับ
วันนี้ผมคิดว่าเท่าที่เราติดตามเนี่ยทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันครับว่าควรจะต้องมีกฎหมายอากาศสะอาดแล้วล่ะ
ครับ
หลักคิดโดยของคณะกรรมาธิการเราเนี่ยเราก็พยายามชูประเด็นว่าคนไทยทุกคน มีสิทธิ์จะได้รับอากาศสะอาดอย่างเท่าเทียมกัน
อืม
มันเป็นต้องเป็นที่มาของกฎหมายอย่างนี้
อืม
แต่นี่มันก็ยังเถียงกันอยู่สองฝ่ายนักวิชาการ
ครับครับ
ฝ่ายหนึ่งบอกว่า ไปแก้พรบสิ่งแวดล้อมปี35แล้วบทบัญญัติของกฎหมายอากาศสะอาดเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของพรบสิ่งแวดล้อม
อากาศเนี่ย ให้ไปกำหนดสักหมวดนึงแล้วกัน
อย่างนี้ครับอันนี้ก็มีความว่าเอ๊ะไม่ต้องเพิ่มกฎหมายมันเยอะแต่อีกส่วนหนึ่งก็บอกว่ามันเป็นเรื่องใหม่และเป็นเรื่องที่
นะครับ ครับ
มันถึงสิทธิของประชาชนเนี่ยมันควรจะเป็นกฎหมายเฉพาะออกมาเลย
อืม
นะครับพูดคุยกับเพื่อนสวหลายคนบางคนก็พูดเปรียบเปยแต่จะใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ ก็บอกก็เหมือนการตัดเอาเสื้อเก่ามาแก้ให้ใส่ใหม่ หรือตัดใหม่ให้กระชับเลยอันนี้อยู่ระหว่างหารือผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่นะครับ
ครับ ครับ
เราเป็นสวก็สะท้อนความเห็นได้แต่ว่า
ครับ
กระทรวงทบวงกรมหรือนักวิชาการ ก็คงต้องคิดกันให้รอบคอบทางสภาผู้แทนราษฎรก็รับเรื่องนี้ไป
ครับ ครับมาอีกครับ
เท่าที่ทราบนี่สภาหอการค้าเนี่ยร่างกฎหมายนี้เสนอขึ้นมาเลยครับ
อ๋อสภาของค้าเอาอีกสักเรื่องหนึ่งฮะก่อนที่จะหมดช่วงแรกก็คือเรื่องของระบบการจัดการและโครงสร้างองค์กรระบบการจัดการอันนี้มี <laughs> อันนี้
ก็เรื่องโครงสร้างของราชการนี้เราคงตามไปว่าในเมื่อกฎหมายเปลี่ยนเทคโนโลยีเปลี่ยนเนี่ยยัง
หน้าที่รับผิดชอบ
ใช้คนแบบเดิม
อ่าฮะ
เดินแบบเดิมทำแบบเดิมบังคับกฎหมายมันคงไม่ได้ต้องเปลี่ยนทั้งทัศนคติ อย่างโครงสร้างราชการเนี่ยเราเยอะคนเยอะเพราะเราใช้คนทำงานเยอะ
อ๋อครับครับครับ ครับ
แต่เมื่อเราได้ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่การเก็บฐานข้อมูลที่แม่นยำ
ครับ
หรือแม้แต่เรื่องของการดับไฟป่าวันนี้ใช้โดรน การดูแลพื้นที่ป่าเราใช้ดาวเทียม
อืม
อันนี้เราก็ต้องปรับโครงสร้างให้มีหน่วยรองรับ อีกอันที่ชัดเจนเช่นเรื่องของการยกเลิกไม้หวงห้ามเนี่ย
อ่าครับครับ
กรมป่าไม้จากคือห้ามจับไม้นี่ตัดแต่วันนี้ต้องส่งเสริมให้ไม้มีค่าเป็นประโยชน์ต่อประชาชนโครงสร้างหน่วยต้องเปลี่ยนละ
อืม
ต้องตั้งสำนักงานเศรษฐกิจป่าไม้ขึ้นมา
อ่า
อันนี้แหละครับที่ไม่งั้นกฎหมายไปแต่หน่วยรองรับไม่มี
ครับ
นะครับแต่
หน่วยรองรับก็เดี๋ยวจะใช้วิธีการคิดแบบเดิม
ไม่ได้ฮะเนี่ยมันก็ปฏิรูปไม่สำเร็จ ประชาชนก็ลำบากเหมือนเดิม
อ่า
แล้วรวมทั้งกฎหมายลูกเลยครับอนุบัญญัติเนี่ยที่เรียนว่า13ฉบับต้องมีอีก200กว่าอนุบัญญัติอันนี้
อันนี้ต้องไปเร่งรัดในส่วนของหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ครับต้องออกให้ได้ทันตามเวลาไม่งั้นก็การปฏิรูปก็จะล่าช้าไป
เท่าไหร่นะที่ท่านบอกกี่อนุบัญญัตินะฮะกี่
ประมาณ249
ไปตอนนี้ไปขยับไปเท่าไหร่แล้ว
เสร็จไปแล้ว80กว่า ก็ใช้ได้ครับใช้ได้ครับเหลืออีก161อยู่ระหว่างดำเนินการเนี่ยผมคิดว่าอีกสัก6เดือนปีหนึ่งเนี่ยคงจะเห็นหน้าเห็นหลังพอสมควร
ก็ใช้ได้นะครับ ครับประมาณ
เราก็สะท้อนตามที่ให้
ครับครับกับเรื่องของการขับเคลื่อนนะครับเอาละฮะเดี๋ยวช่วงแรกก็ท่านสุรศักดิ์ได้อธิบายอย่างนี้ผมคิดว่า
ครับ
<laughs> ก็ได้เห็นภาพกันพอสมควรนะท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นการปูความเข้าใจนะครับอย่างรวดเร็วผมใช้คำนี้นะครับเนื่องจากว่าประเด็นเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นประเด็นค่อนข้างใหญ่นะฮะซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยสามารถ คุยได้นะครับเป็นวันๆเลยฮะเฉพาะเรื่องเดียวแต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับในช่วงที่2นะครับพักสักครู่แล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันต่อกับทางพลเอกสุรศักดิ์ กาญจนรัตน์เรื่องของการติดตามการปฏิรูปด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับกับทางกรรมาธิการของทางวุฒิสภาพลเอกสุรศักดิ์ กาญจนรัตน์ครับ